สวัสดีครับ อาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับกับผม <laughs> ลืมโลโก้ ลืมสโลแกนได้ไง นะ แม่ วิลล่าแม่งตึงนะ โอ้โห มายิงช่วงท้าย ถือว่าตึงเลยทีเดียวฮะ แชมป์โลกฮะร่วงอีกแล้วฮะ หวังพึ่งไม่ได้ แชมป์โลกเอ้ยตอนนั้นแหมทำเก่งไอ้ห่าเล่นกับกูนี่เก่งจัง <laughs> ร่วงอ่ะโอ้ก็ยังคงเข้มข้นอยู่นะครับ แล้วก็ไม่ต้องแบบชนะสวย ไม่ต้องแบบอะไรมากมาย ขอให้ชนะ ขนาดชนะแม่งยังเป็นเดือดกันเลยอะตั้งคำถาม ประเภทเก่งตั้งคำถาม เดี๋ยวจะมาไล่กันนะ อยู่ในช่องผมตั้งคำถามได้ คุยได้ ผมก็จะตอบนะฮะ แล้วถ้าเผื่อสมมติว่าถ้าหยาบคายอะไรก็กูก็ดีดแค่นั้นเองไม่มีอะไร เออไม่มีอะไร แล้วก็เอาแบบตรงไปตรงมา คิดเห็นยังไงก็ว่ากันนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> แหมเดือด ขายของก่อน วันนี้กึ่มๆด้วย เดี๋ยวก่อน เป็นเรื่อง อ่ะของแกฮะรสวิงไก่แซ่บนะครับ โอ้โห เป็นอ่าเมล็ดถั่วที่แบบเขาทำได้หลากหลายนะ หลายรสชาติครับ มีวาซาบิ มี original นะครับ ทั้งถั่วลันเตา ถั่วปากอ้า ถั่วลิสง มีครบทุกอย่างเลย วันนี้นำเสนอเป็นรสไก่วิงแซ่บนะครับ นี่มีอาการเผ็ดๆ เล็กๆ หน้าหูทานกับน้ำเก๊กฮวยโคตรดีเลย นี่จัดไปเลยนะครับ ในช่องตอบกลับนะ อ่ะ มาไล่เรียงกัน แค่การจัดตัวพี่น้องก็รู้แล้วไหมหรือก็ไม่รู้ หรือว่าคอยด่าคอยด่าตอนจบ คอยวิพากษ์วิจารณ์ตอนจบ ซาก้าแม่งไม่ดีเลย ซาก้าบ้าเลี้ยงเออโอ้ไม่เห็นเพื่อนเลยอะไรหรือเปล่านะไอ้สิ่งพวกเนี้ย มันห้ามไม่ได้ ผมนะ ห้ามไม่ได้หรอก มันมีสิทธิ์คิด แต่เมื่อคุณตั้งคำถาม ผมก็มีสิทธิ์ตอบ ถูกไหมผมตอบอาจจะถูกใจไม่ถูกใจ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ เอาความรู้สึกผมก่อน คุณเห็นการจัดตัวไหมแผงหลังเราแม่งก็ เอาพี่ข้าวเด็กแค่ไลฟ์ไปเล่นแบ็คขวา นั่นแสดงว่ามันต้องเกิดเหตุการณ์วิกฤตฉุกเฉินจริงๆแล้วนะ ถูกไม่ถูก มิดฟิลด์ตัวรับ หรือ box to box เล่นได้หมดนะพี่ข้าวเด็กแค่ไลฟ์ไปเล่นแบ็คขวา นั่นแสดงว่ายูเลนทิมเบอร์ไม่ฟิตนะครับยูเลนทิมเบอร์ไม่ฟิต อย่าลืมฮะเราไม่ได้เตะแมตช์นี้แล้วจบฤดูกาลนะฮะไม่ได้เตะเตะแมตช์นี้เสร็จนักเตะแยกย้ายกันไปเที่ยวนะฮะเตะแมตช์นี้เดี๋ยวกลางสัปดาห์ฮะวันที่สามสิบต่อสามสิบเอ็ดเจอของหนักอีกฮะแอสตันวิลล่า นี่คือการบริหารจัดทีมครับ ริคาโด คาลาฟรีได้ลงมาวอร์มด้วย ลงมาเตรียมพร้อมด้วย รายชื่อ starting line-up มีชื่อคาลาฟิโอรี่ด้วย แต่ตอนวอร์มตอนซ้อม มีอาการฮะ ต้องปรับเปลี่ยนแผนเอาเจ้าไมล์ลูอิสกุลี่เลย ตัว starting line-up ออกมาหมดแล้วนะ ออกมาหมดแล้ว อยู่ๆก็เกิดแบบเหตุการณ์แบบนี้ เห็นป่ะ นะครับ โชคดีที่ปิโลคาบิเนเป้ ฮินคาเอเป้ โอ้ กลับมาได้ หายเจ็บจากไหปลาร้าแล้ว กลับมาได้ มายืนคู่กับซาดิบา นะครับ ตรงกลางเราเป็นซูมิบินดี้ เมริโน แล้วก็มาตินมาตินโอเลนการ์ดกัปตันเรา บูโยซาก้าฮะ เรโดทอสซา แล้วก็วิกเตอร์เยคเลสเล่นเป็นหน้าเป้า รูปเกมคงไม่ต้องพูดอะไรมากนะ เราก็บุกใส่นะ เราก็บุกใส่ แล้วก็จากสถิติโดยรวมโดยเอาทั้งเกมแล้วกันนะ ถือว่าสูสีเราครองเกมภาคสามเขาครองเกมสี่เจ็ดแต่ว่าเรามีโอกาสยิงทั้งหมดนะ เรามีโอกาสยิงทั้งหมดนะ ยิงตรงกรอบหกนะ ยิงไม่เข้ากรอบ แปด ติดบล็อกสิบนะ ติดบล็อกสิบติดบล็อกในจังหวะยิงสิบฮะ ไบรตันมีโอกาสยิงเข้ากรอบสามฮะยิงไม่เข้ากรอบสามยิงติดบล็อกสองฮะ ตกลงเราเล่นเกมรุกไหม ค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ สองจุดแปด เกือบสามฮะ ขณะที่ไบรตัน ศูนย์จุดแปดศูนย์ ไม่ถึงหนึ่งฮะ เราเล่นเกมรุกไหมฮะเราบุกหรือเปล่าฮะ บุกไหมเอาถามจริงได้ดูได้ดูแมตช์เดียวกันไหม หรือว่าดูไฮไลท์หรือว่าฟังเขาเล่า เอออันนี้อันนี้ต้องจับใจความไม่ถูก มันก็มีเทามีแดงมีเขียว เมื่อผลการแข่งขันมันจบมาด้วยเขียว มันคือสามแต้มไง ก่อนแข่งแมนซิตี้ก็บุกไปชนะฟอเรสต์ หืดจับนะหืดแดงเหมือนกันนะ ทีมเกือบท้ายตารางอ่ะ หืดแดกเหมือนกันนะแมนซิตี้หืดแดกฮะ มันต้องชมฟอเรสต์ด้วยป่ะว่าฟอเรสต์เล่นดีฟอเรสต์เล่นหูใจสู้มากเลย ไบรตันมาวันนี้ก็ใจสู้เหมือนกันนะตัวก็ไม่พร้อมตัวก็ขาดเยอะ แต่เราเองก็อยู่ในสภาพที่แบบ ปอแปะปอแปะเหมือนกันนะ แต่อย่าลืมว่า มันจบสามแต้ม แล้วมันจะต้องเก็บนักเตะไง โนนี่มาดูเก้เอเบริชีเอเซ่เดี๋ยวแมตช์แอสตันวิลล่าได้ลงบูฮะ แน่ๆ เอาความสดไปสู้เขา การทำเกมมันไม่ใช่แค่วันเดียวไม่ใช่แค่เกมเดียวแล้วก็จบอันนี้ความคิดผม ใดๆทั้งสิ้นเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่นำสองศูนย์ ถึงแม้จะถูกยิงมาลูกนึงเอาเถอะนะ ก็เกมฟุตบอลน่ะ เราก็เกือบได้หลายลูกเห็นป่ะ นะ พี่ไรวิรยาก็มาช่วยเซฟเอาช่วงวินาทีสำคัญเช่นเดียวกันนะ ไม่รู้จะกลด่าเพื่ออะไร ไม่รู้ว่าจะบ่นเพื่ออะไรสำหรับตัวผม จบเกมชนะ สองหนึ่ง นี่ผมเฮฮาฮิ กิบกราฟแล้ว ซัดแก้หวยต่อ มีความสุข ไม่มานั่งคุ้นคิดด้วยไม่มานั่งเปิดประเด็นด้วย ทำไมเล่นอย่างงู้นทำไมเล่นอย่างนี้ทำไมซาก้าหวงบอลซาก้าไม่เห็นหัววิกตอร์โยเคเรสเหรอ เพื่ออะไรวะ แล้วผมเห็นแฟนๆเราหลายคนน่ะก็ไปเม้นไปเห็นเอออกับเขา แสดงความคิดเห็นในห้องนี้ได้นะฮะ อย่าประเภทที่แบบ ห้องนู้นนี้ห้องนี้ที่ ผมอยู่ทุกห้องนะพี่น้องผมจะแสดงความคิดเห็นหรือไม่แสดงความเห็นผมเห็นหมดอะ บางคนแสดงความคิดเห็นอะไรไปผมเห็นหมดนะ เชื่อปะ ผมอยู่ในหลายห้องนะห้องต่างประเทศผมอยู่ เก้าห้อง ห้องต่างประเทศนะฮะอยู่เก้าห้อง ห้องระดับที่ผู้ติดตามระดับ เกือบล้านทั้งนั้นนะ เขาไปอ่านหมดอ่านคอมเมนต์ความวิพากษ์วิจารณ์อ่านหมดนะฮะ อยู่ที่ผมจะแสดงความคิดเห็นหรือไม่แค่นั้นเอง จริงช่องไทยผมก็อ่านนะ บล็อกไปเยอะแล้วด้วย ประเภทที่แบบ เอออะไรกูไม่พอใจกูจะต้องด่าซึ่งมันเป็นคอนเทนต์ด่าไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากด่าคุณเข้าไปด่าไปได้เลยเต็มที่ไม่ต้องมาไม่ต้องมาแบบมารูปหล่อในห้องที่หวยเอาง่ายๆเอาพูดตรงๆนะ ไม่ต้องมาหล่อโอ้คุยกับที่หวยจะต้องโลกสวย แต่ไปห้องอื่นเนี่ย แสดงตัวตนออกมาให้ชัดเจนฮะ ผมเห็นโธนะ ก็อย่างที่บอกไงสไตล์ผมเป็นแบบนี้จบแล้วจบ จบแล้วจบเลยฮะ แล้วผมถึงอยากถามไหมอยากให้ช่องทำแบบนั้นบ้างไหม เอาคำถามขึ้นมาตั้ง และให้คนเข้ามา เอาไหมอะ รับรองคนก็เข้ามาเต็มแน่นอนนะ แต่เชื่อเหอะคนไทยแล้วแฟนบอลของ Arsenal มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาทะเลาะกัน ไอ้นี่ก็ตอบไม่ถูกใจไอ้นี่ก็เข้ามา โอ้โหยอดนะเอามา คุณต้องการให้ช่องเป็นแบบนั้นเหรอ คุณจะไม่ต้องการให้เหลือช่องที่มันแบบเฮ้ยคุยกันแบบ support กันเลยเหรอหรือต้องการช่องที่มันแบบ เอาวะ fight กันตลอด แพ้ชนะกูไม่สนกูเอาประเด็นมา fight กันตลอดเฮ้ยต้องการแบบนั้นจริงๆเหรอ เหมือนไทยรบกับเขมรแม่งอยู่ทุกวันเนี้ยเฮ้ยต้องการให้แบบรบกันตลอดทุกแมตช์นะเอางี้เหรอ เออถามก่อน สำหรับผมนะใจนะนัดนี้นะแม่งโอเค แล้วก็เกมยาก ผมพูดไปเมื่อก่อนสองวันสองวันแล้วผมบอกว่าไบรตันแม่งของแสลง ของแสลง และมันคงเป็นแบบนั้น คนที่มาเล่นกับ Arsenal ทุกคนแม่งเก่งหมด เชลซีเล่นในบ้านกับ Arsenal โอ้โหเก่งมากมายนะไอ้ห่าแพ้แอสตันวิลล่าสองหนึ่งแชมป์โลกพ่องอ่ะ เห็นว่า มาเล่นกับเราบางทีบางทีเก่งชิบหายเลยกลับไปแม่ง เละเทะ เละเทะ ดูไบรตันนะไบรตันนะมาเล่นกับเราเล่นดีนะเดี๋ยวดูกลับไปดูกลับไปดูฟอร์มนะ โดนอีก ผีเข้าผีออก เห็นป่ะ วูฟแฮมตันเนี่ยมาเล่นกับเราโคตรแบบโอ้โหดุดัน ดูไหมกลับไปเล่น แม่งเละเทะเหมือนนั้น เออ ใครจะยังไงผมไม่รู้ผมเอารู้อย่างเดียวว่าเฮ้ยสรุปสุดท้ายแม่งเราชนะได้เว้ยมาร์ตินเอกาดยิงปลดล็อกได้แล้วในรอบหลายๆปีเขาก็สัมภาษณ์นะบอกว่าเฮ้ย เขาโคตร happy เลยที่กลับมายิงประตูได้อะ พี่ข้าวได้แค่ไล่ลงไปเล่นแบ็คขวาแม่งก็เป็นแบ็คขวาที่แบบ เอาวะอาจจะดูแบบไม่คล่องตัวอาจจะดูแบบรูปร่างใหญ่ตุ้มตุ้ตุ้มตุ้ยหน่อย ก็กัดฟันเล่นแล้วก็ทำได้ดีด้วยอ่ะ ทำได้ดีด้วยอ่ะในยามที่เพื่อนไม่อยู่ในยามที่เพื่อนบาดเจ็บอ่ะ ลงมาทำหน้าที่แทนได้ดีด้วยไอ้ตรงนี้ไม่มองกันเว้ย แปลกไหมไอ้จุดดีตรงนี้ไม่มองกันน่ะ ไปมองเอาแบบกูจะเลือกเอามองจุดที่ไม่ดี เนี่ย เห็นกระดาษนี้อ่ะ เห็นกระดาษนี้ไหม สีขาวอ่ะ เห็นจุดที่ผมจุดไหม เห็นป่ะ อ้าวเพ่งกันใช่ไหมไอ้ห่าแล้วทำไมขาวๆนี่ทั้งแผ่นแม่งไม่มองอ่ะไปมองไอ้จุดเนี้ย เนี่ยขาวๆแผ่นนี้ทั้งแผ่นไม่มองอ่ะเพ่งชิบหายเลยเพ่งหาจุดเนี้ย เพื่อ ไม่ใช่หน้าที่เราฮะ มิเกลต้าเขาจัดการเองอยู่แล้วสำหรับความคิดผม สำหรับความคิดผม ผมจบแล้วจบเลยสำหรับผมนะ เฮ้ยเดี๋ยวทำไงเตรียมทีมเตรียมทีมต่อเดี๋ยวเจอแอสตันวิลล่าอีกของหนักมาแล้ว วัดดวงเลยฮะ ถูกไหม คือถ้าแพ้ปุ๊บถูกแซงแน่นอนนะ เขาก็ต้องมีวิธีการเตรียมการนะ บอลมันก็ออกสามหน้าแค่นั้นแหละชนะเสมอแพ้ แต่อยู่ว่าเตรียมทีมดีป่ะ เตรียมทีมดีป่ะ เมื่อคืนนี้สกอร์จบ สองศูนย์ สวยไหม แต่พอสกอร์ สองหนึ่ง หัวร้อนนะ โดนอีกแล้วใช่ไหมล่ะ โดนอีกแล้วใช่ไหม หนึ่งจุดเจ็ดห้า <laughs> โธ่ ผมมารู้หมดแหละ รู้หมดแหละ พี่เลยไม่อยากพูด นะไม่อยากพูดเท่านั้นเองนะครับอ่ะก็ถือว่าเราได้ประตูมาครับมาร์ตินเดนการนะแล้วก็ลุตเตอร์ทำเข้าประตูตัวเองห้าในทีที่ห้าสองก่อนถูกไล่มาโกเมสนะหกสี่ หลังเกม พี่ต้าบอกเลยบอกว่า ปัญหาบาดเจ็บมันยังคงมีอยู่ มันยังคงมีอยู่ เราต้องรับมือกับพวกนี้ให้ได้นะครับรับมือกับพวกนี้ให้ได้และเรากำลังทำมันอยู่ ตอนนี้นักเตะบาดเจ็บเราบลึ้มเลยแต่ว่านักเตะที่หายเจ็บก็กลับมาแล้ว เมื่อคืนกาเบรียลมากันเยส กลับมาแล้วนะ นะเชซุสเอเซ่มาตี้มาตี้ก็อยู่แล้วนะอ่านอกกามาดูเก้อีธาน มาริซอมอนนะครับที่เจ็บๆอยู่ก็เป็นมอสโคล่าเบนไวท์คายฮาวเวิร์ดแล้วก็แม็กไลแมน บัญชีนักเตะเจ็บ จากเมื่อก่อนอย่างนี้ ช่วงมาสองสัปดาห์ที่แล้ว ตอนนี้เหลือเท่านี้ละ เหลือสี่คน เหลือสี่คน กำลังกลับมาแล้วฮะ นักเตะบาดเจ็บหลายคน นะ เล่นด้วยสภาพที่แบบคนนู้นต้องจับมาเล่นตรงนี้คนนี้ต้องจับไปเล่นตรงนั้นแต่ตอนนี้แม่งเป็นจ่าฝูงเว้ย อยากให้เปลี่ยนนะอยากให้เปลี่ยนว่าเฮ้ย เราแก้ไขสถานการณ์ยังไงวะเฮ้ยเพื่อนๆช่วยออกความคิดเห็นหน่อยดิว่า เฮ้ยพี่ต้าแก้ไขสถานการณ์ยังไงวะทีมยังกลับมาเป็นจ่าฝูงได้ ทั้งๆที่ หน้าก็ไม่ค่อยมีหลังแม่งก็เจ็บบานเฮ้ยทำยังไงวะ ทำไมพวกมึงแม่งไม่คิดแบบนี้กันวะ เออ เอาประเภทที่แบบต่อเกมนะกูต้องหาเรื่องด่าให้ได้กูต้องหาจุดมันก็ด่าด่าทีมไม่ได้อะ แม่งมันเป็นความคลั่นเนื้อคลั่นตัวใช่ไหม <laughs> ดูเด็กนะนะ เดี๋ยววันพุธ อังคารต่อพุธ เราเจอแอสตันวิลล่าครับวิลล่ามางวดนี้ก็ถือว่าเต็มทีมแต่ มันจะมีสองคนที่โดนเหลืองแล้ว เป็นสองคนที่ ไม่มีสิทธิ์ที่เจอกับเราฮะในคืนวันอังคารนะสามสิบ ต่อสามสิบเอ็ดนะตีสามสิบห้าเจอแอสตันวิลล่าวันนั้นแมตช์กับไบรตันผมไม่พูดแล้วนะ เออแมตช์กับแอสตันวิลล่าผมไม่พูดแล้วถือว่าจบ นะครับแมตตี้แคทครับแบ็คขวาติดเหลืองฮะ ติดเหลืองนะในขณะที่ตัวของบาบาก้ากามาล่าฮะติดเหลืองเช่นเดียวกันนะไอหูฟู ติดเหลืองเพราะฉะนั้นสองคน ไม่ อยู่ในทีมที่จะเจอเรานะครับฮาวิเอเลียสเจ็บนะพอลตอเรสเจ็บลอฟบัคลีย์เจ็บนะไทเลนมิงเจ็บแล้วก็ตัวของ อีวานกูแซนนะครับไปเตะแอฟริกันเนชั่นครับ ก็ว่ากันอีกทีแล้วกันว่าจะเป็นยังไง นะ คือมันต้องเอาอ่ะ นี่ ที่ผมให้ดูเมื่อวานนี้ สถิติที่เราเจอไบรตันมันในในบ้านเมื่อปีแล้วเราทำได้แค่เสมอนี่คือแมตช์ที่เราจะต้องเอาคืนนะ แมตช์ที่เราจะต้องแก้ไข แมตช์ที่ต้องเอาแต้มไม่ได้จะหลุดเสมอไม่ได้ต้องแก้ไขจากปีที่แล้ว แล้วเราทำได้แล้ว เดี๋ยวเจอกับบิลล่าเช่นเดียวกันนะปีแล้วเราก็เสมอ ในบ้าน แล้วก็เมื่อต้นฤดูกาลไม่ต้นฤดูกาลไม่กี่แมตช์เนี่ยเราก็บุกไปแพ้เขาเดี๋ยวมันต้องเอาคืน ว่าพี่ต้าอยากเอาคืนไหม พี่ต้าอยากเอาคืนไหม นักเตะอยากเอาคืนไหม คุณเพื่อนนักเตะอยากเอาคืนไหม การที่พลาด ถูกยิงในทีบาปอ่ะ คุณว่านักเตะอยากเอาคืนไหม ผมมองไปถึงแมตช์นั้นนะครับ ผมมองไปถึงแมตช์ที่จะเอายังไงจะเอาคืนแอสตันวิลล่ายังไง ถูกป่ะ หกแต้มเลยนะ แมตช์ที่เจอแอสตันวิลล่ามันเป็นการเดิมพันไปกลับเลยนะ เออ ก็ตามนี้ ก็บอกแล้วช่องนี้เป็นแบบนี้แหละไม่มีอะไรมากมายซับซ้อน ตรงๆชัดซัดก็ซัด นะแล้วก็ อยากให้แฟนๆก็ชัดเจน กับช่องเหมือนกัน เข้าใจป่ะ เออวันนี้อาจจะไม่มีอะไรรูปเกมแล้วเมื่อวานก็ดูอยู่ผมก็ดูแล้วก็ไม่ต้องมาสรุปอะไรกันมากมายหรอก นะ การเปลี่ยนตัวถือว่าโอเคฮะเพราะว่า เออ เราเล่นด้วยท่ามกลางแบบที่บอกอะ เปลี่ยนเอาบากาเยสลงนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดฮะเอาลงไปเรียกสภาพ ปรับจังหวะนะครับคาร์เบเจซุสแทนวิกเตอร์เยโคเรสวิกเตอร์เยเลสก็มีโอกาสยิงนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยสรุปแล้วลังบทสัมภาษณ์เต็มๆฮะ วิกเตอร์เยเลสก็พยายามหาจังหวะหาโอกาสยิงแต่มันไม่ได้อะนะ กาเบเบตีที่แสดงเห็นถึงว่า อาการที่เจ็บข้อเท้าวันนั้นไม่ส่งผลแล้วนะครับถือว่าลงมาได้แล้วลงมาช่วงท้ายเกม แทนเรโดทอสซา นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันอังคารต่อพุธวันที่เจอแอสตันวิลล่าเราค่อนข้าง full team นะ ค่อนข้าง full team แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูอีกที เดี๋ยวค่อยไปหาเรื่องด่ากันแล้วกันเนาะอืมไม่งั้นแดกข้าวก็ไม่ลงอ่ะ <laughs> ใช่ป่ะ <laughs> แดกข้าวก็ไม่ลงเออสำหรับผมผมกินอร่อยกินคล่อง เออกินน้ำแก๊กฮวยคล่องเลยนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกัน ฝากไว้ด้วยโกแก่ ถูกใจ ถ้าใช่ก็ไลค์ถูกใจก็ชอบก็แชร์ไม่ถูกใจก็ไม่ต้องดูก็แค่นั้นเองฝากไว้โกแก่ครับ บาร์บีคิววิงแซ่บ มีหลายรสปักไว้ในช่องสินค้าและเยอะแยะทั้งหมดอ่ะเนี่ยสินค้ามีก็ สะดวกก็ว่ากันไปขอบคุณพี่น้องหลายท่านที่ส่งอ่า Super Thanks นะฮะขอบคุณพี่หลายท่านเลยที่ส่งมานะครับก็เป็นกำลังใจที่ฮวยแหละก็อย่างที่ผมบอกฮะ ยิงตรง ไม่ต้องอ้อมค้อมช่องนี้แม่งง่ายๆ นะ และไม่มั่วแค่นี้แหละ เจอกัน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยทักทายสบายดีพี่น้องสปป.ลาวทุกท่านครับส่งกำลังใจให้พี่ๆทหารทหารพรานและตชดในชายแดนภาคใต้และชายแดนกัมพูชาขอทุกท่านปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวงครับทุกท่านสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผม